สรุปผลการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคมครับ คู่ที่หนึ่งพลังบุญเจอกับปตักเอกมวยคู่นี้นะครับรูปเกมยกที่สองปตักเอกโดนก้านคอเสียนับแปดครับราคาพุ่งเอาพลังบุญต่อสิบหนึ่งหลังจากนั้นก็มีอัดฉีดปตักเอกเข้ามา สองแสน บาทนะครับเจ้าตัวดูเดินเบียดวงในตีเข่าแบบดุๆเหมือนกันนะครับพยายามเร่งเครื่องขึ้นมาเอาคืนช่วงยกสี่นะครับพลังบุญแตกครับราคาตื้นลงมาจากสิบหนึ่งเนี่ยเหลือแค่ สามหนึ่ง เท่านั้นก่อนที่ปิดยกสี่เอาราคาแดงต่อ หกหนึ่ง ครับส่วนตัวมองว่าปตักเอกก็เบียดได้ดีเลยนะครับพยายามเร่งเครื่องขึ้นมาขึ้นยกห้าราคาแดงต่อ เจ็ดสอง ร้องสี่รองครับบรรยากาศในเวทีนี่ถือว่าช่วงแรกๆยังได้ชิงดำกันอยู่นะครับแต่ว่ามีจังหวะหนึ่งครับในช่วงยกห้าพลังบุญพลิกเหลี่ยมทำปตักเอกล้มได้ราคาแพงเลยครับจังหวะนั้นเอาพลังบุญต่อ ยี่สิบห้าหนึ่ง ครบห้ายกกรรมการรวบรวมคะแนนชูมือให้พลังบุญชนะครับผลมวยคู่ที่สองนะครับชิงแชมป์ว่างหนึ่งร้อยแปดปอนด์ของเวทีอ้อมน้อยครับฝ่ายแดงเพชรมาวินสิงห์มาวินฝ่ายน้ำเงินนำขบวนคาคอฟฟี่บ่าวีครับรูปเกมนำขบวนเดินเข้าหาก่อนนะครับช่วงต้นพยายามชิงจังหวะออกแข้งดูครับเพชรมาวินก็ถอยดูเชิงอยู่ครับซ้ายเจอซ้ายครับมวยคู่นี้หมดสองยกนะครับราคาอยู่แดง ห้าสอง ร้องสามรองครับยกสามมีเพลงเข่าให้เห็นครับเป็นทางเพชรมาวินนะครับที่ชิงตีได้เหนือกว่าครับความน่าเชื่อถือในเวทีครับหมดสามยกอยู่แดง ห้าหนึ่ง ครับจังหวะนี้ใครเข้าแดงก็เริ่มจะแต่งตัวกันแล้วครับในเวทีรูปเกมรวมๆนะครับเพชรมาวินมีลูกที่เหนือกว่าคือความหลากหลายนี่นะครับมีแข้งมีหมัดคอยโต้คอยเสริมไว้ครับหมดสี่ยกเนี่ยราคาเริ่มจะต่อแพงแล้วครับครบห้ายกนะเพชรมาวินต่อแพงถึงหกสิบเอ็ดเลยนะครับหลังจากนั้นก็ไม่มีปัญหาครับกรรมการรวบรวมคะแนนชูมือให้กับเพชรมาวินชนะไปแล้วก็เป็นแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ของอ้อมน้อยครับมาดูมวยคู่เอกกันบ้างครับผลมวยคู่เอกฝ่ายแดงฤทธิเดชชวิมลศิลป์ครับเจอกับทางดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งรูปเกมสูสีนะครับช่วงต้นยกสามเนี่ยราคามีเสมอเงินดินเนื้อทองโดนบุกครับมีหมัดมีศอกฤทธิเดชเองก็รอดักรอโต้คมๆเหมือนกันครับ มวยคู่นี้รวมๆถือว่าใส่กันมันเลยนะครับในช่วงยกที่สาม ราคาครบสามยกเนี่ยเอาแดงต่อ สามหนึ่ง ครับแต่อย่างไรก็ดีครับขึ้นยกสี่ความชัดเจนของอาวุธนะครับดูเป็นของฤทธิเดชเกือบทั้งหมดเลยครับดินเนื้อทองเดินก็จริงครับแต่ว่าฤทธิเดชโต้ได้แบบไม่มียุบเลยนะครับหมดสี่ยกราคาก็แพงไปซะแล้วครับครบห้ายกก็ไม่มีปัญหานะครับแดงต่อแพงหกสิบเอ็ดครับหลังจากนั้นกรรมการรวมคะแนนเป็นทางฤทธิเดชชนะคะแนนไปครับเพื่อนๆครับย้ำอีกทีนะครับนี่เป็นเพียงคลิปสรุปผลมวยเท่านั้นนะครับไม่ใช่ไฮไลท์ใครอยากจะดูไฮไลท์นะครับไปดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทาง YouTube ศึกจ้าวมวยไทยหรือว่าไปดูคลิปอื่นเลยครับแล้วก็คู่ที่สี่ของรายการนะครับบูคองพักยก สองสี่ ครับเจอกับทางสมิงแดงวอจากบุตรมวยคู่นี้ก็ถือว่าต่อม้วนเดียวจบเลยนะครับต่อม้วนเดียวจบเลยแล้วก็ยกสี่ฝ่ายแดงมาโดนศอกเมาอีกครับราคาก็แพงครับจบเกมนะครับวูคองพักยก สองสี่ แพ้คะแนนสมิงแดงวอจักรวุฒิครับสรุปผลการแข่งขันศึกจ้าวมวยไทยวันเสาร์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับคู่ที่หนึ่งพลังบุญวอสันใต้ครับชนะคะแนนประตักเอกปากบางค้าข้าวคู่สองครับเพชรมาวินสิงห์มาวินชนะคะแนนนำขบวนคาขอบป่าวีครับคู่สามฤทธิเดชชวิมลศรีชนะคะแนนดินเนื้อทองหมวดพงหนึ่งเก้าหนึ่งคู่สี่บูคองพักยก สองสี่ แพ้คะแนนสมิงแดงบอจักรวุฒิครับฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับ